คิดถึงวันเก่าๆ วันที่ฉันและเธอนั่งมองพระจันทร์ในค่ำคืนที่แพรวพราวแสงดาวมากมายบนนภาพร้อมกับแสงเครื่องบินที่ลอยมา ยามค่ำคืนที่หนาวเย็น แต่ก่อนใจไม่อยู่ในอ้อมกอด นับเป็นช่วงเวลา ที่ฉันไม่อยากปล่อยผ่านไป อยากให้มันคงเดิมแบบนี้ อยากให้วันเวลา
Like a bullet in my chest, you're written bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love.
ในวันนี้มีแค่เพียงตัวฉันมือที่เธอต้องห่างกัน ไม่พบเจอกลิ่นดอกไม้พลันล่องลอยจากหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจที่ต้องหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลกันสุดฟ้า ยังคงรอพบเธอ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกการตั้งค่าของแอป GG MOUS Pro นะครับ ตั้งค่ารอบที่แล้วเคยแจกไปแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะมาใหม่นะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนโทรศัพท์ ผมก็ตั้งค่าให้เข้ากับโทรศัพท์นะครับ ขั้นตอนแรกก็มาดูการตั้งค่าในตัวเกมก่อนเลยนะครับ การตอบสนองครับผม การตอบสนองปรับเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ การตอบสนองของผม ปรับเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วก็การตั้งค่าในตัวแอปนะครับ การตั้งค่าทั่วไปครับผม ตั้งค่าพื้นฐาน การตั้งค่าพื้นฐานก็อัตราการตอบสนองของเมาส์นะครับผม ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ครับผม คือค่อนข้างดีครับ อยู่ตรงนี้ ผมเคยปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ มันค่อนข้าง เพี้ยนครับผม มันค่อนข้างช้าครับผม เอา ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ดีที่สุดครับ ถ้าไม่จำกัดนี่มันก็เพี้ยนเหมือนกันครับผม ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ครับ แล้วก็ความไวตัวชี้ครับผม ความไวตัวชี้นี่ก็คือ สี่จุดศูนย์ ครับ รอบที่แล้วผมตั้ง ห้าจุดศูนย์ นะ รอบนี้ขอเป็น สี่จุดศูนย์ ครับ เพราะ เพราะรู้สึกมันค่อนข้างดีเสถียรครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ตั้งค่าใน การตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ส่วนตั้งค่าอุปกรณ์อะไรนี่ก็ลองไปปรับเซตกันดูนะครับ อันนี้อัตราการ refresh rate นะครับ อัตราการ refresh rate ก็อยู่ที่สูงนะครับ ก็คือความลื่นไหลของโปรแกรมนะครับ ความลื่นไหลของแอปนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิต่างๆ เราก็สามารถเปิดได้ตรงนี้ครับ เอฟ พี เอส เวลา แบตเตอรี่ ความร้อนโทรศัพท์เราก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ เวลาเราเปิดแล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยครับผม ก็จะแสดงอุณหภูมิ ค่อนข้างร้อนนะครับ ตัวนี้ หกสิบ เพราะว่าไม่ได้ใช้ พัดลมด้านหลังนะครับ เพราะว่าอัดคลิปสดๆเลยมันก็โทรศัพท์ค่อนข้างร้อนครับผม เอฟ พี เอส ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ครับผม ส่วนตั้งค่าแกน X แกน Y นะครับ ให้เรากดมาตรงที่นี้นะครับผม แล้วก็มาหาคำว่ามุมมองนะครับผม ความเร็วแนวนอนก็คือแกน X ความเร็วแนว ความเร็วแนวตั้งก็คือแกน Y นะครับผม ให้เราตั้งค่าตรงนี้ครับ ก็ความเร็วแนวนอนก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ นะครับผม ความเร็วแนวตั้งก็ เอ่อ ความเร็วแนวตั้งก็ สี่ร้อยสามสิบ ครับ ความเร็วแนวตั้งก็ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้เปิดเป็น สิบสอง เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย เปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม ข้างล่างก็ไม่ได้ยุ่งอะไรมากนะครับผม ก็ตั้งค่าแบบนี้ปกตินะครับ อันนี้เป็นตั้งค่าใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ที่ผมใช้เองนะ ก็จะประมาณนี้ครับผม
Chegou a hora,
ใครที่ชอบก็อย่า ลืมกดไลค์
solta o som.
กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้สอนทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกการตั้งค่าของ Panda นะครับ ติดตามไปเลยนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ